รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่คารพท่านเองมีอีกสองตำแหน่งนะครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานกรรมการกระจายอำนาจวันนี้ท่านบริหารราชการแผ่นดินอย่างนี้ผมมองเป็นเจตนาอย่างอื่นไม่ได้ท่านไม่รักคนท้องถิ่นท่านไม่เชื่อในการกระจายอำนาจ ท่านถึงได้ตั้งคณะกรรมการกันกองระดับจังหวัดและให้กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาแทรกแซงในการทำคำของงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศาบาลซึ่งทุกระบาบที่ผ่านมาเขาไม่ทำกันพฤติการบางประการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการงบประมาณภาครัฐและอาจเข้าข่ายขัดต่อบทบัญญ,ญัติมาตรา๒๙แห่งวิธีการงบป,ประมาณพุทธศักราช2561พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องคนท้องถิ่นครับ บริการกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้ทําหนังสือถึงผู้ว่าการจังหวัดในการทําคําของบประมาณเงินอุดหนุนเชพากิจปี2570ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งอาจจะขัดต่อบทบัญญัติของกฎหมายรัฐบาลชุดนี้โดยกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นได้ให้ผู้ว่าการจังหวัดจัดตั้งคณะกรรมการกันกองระดับจังหวัดโดยผ่านกรมส่งเสริมผมจึงเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจให้คณะกรรมการชุดนี้ มีการตัดหรือเพิ่มถ้าตัดหรือเพิ่มจะถือว่าเป็นการแทรกแซงหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นซึ่งไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์กฎหมายที่เขียนไว้รัฐบาลชุดนี้นะครับไม่รู้มีเหตุผลและเจตนาอย่างไรถึงต้องย้อนกลับไปอีกนะครับให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลเทศบาลประกอบด้วยเทศบาลตำบลเทศบาลนาครเทศบาลเมืองย้อนกลับมาขอผ่านกรมส่งเสริม นั่นคือสิ่งที่ผมอยากสื่อนะครับไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งวันนี้ท่านเองนะครับเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเป็นถึงประธานกระจายอำนาจถ้าท่านรักคนท้องถิ่นนะครับท่านรักการกระจายอำนาจอย่างแท้จริงนะครับผมฝากท่านนะครับยังแก้ไขได้ทันนะครับ